สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่ล่ะค่ะพี่น้องลูกชายข่อยมานั่งเฝ้าจรอเจแลอยู่ นั่งเฝ้าอยากกิน อันนี้อันนี้จะเป็นไอ้ไก่ย่อเนาะค่ะไก่ย่อมันจะบ่เข้มเนาะค่ะมันมันจะบ่เข้มเพราะว่าซื้อแบบแบบราคาแพงเนาะค่ะมันจะบ่เข้มเพราะว่าน้องหิวนายหิวนี่กินได้ค่ะพี่น้องกินได้บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่ามันบ่เข้มเนาะค่ะ บัดนี้แม่ต้อยสิพามาเบิ่งว่าลูกชายข่อยมานั่งเฝ้าถ่ายกินเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง รอจักหน่อยก่อนค่ะ แน่นแน่นแน่น เอา น่ะโอ้ เอาเกียเอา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  เอา นั่งเฝ้าจรอจะแลอยู่ ฮอดเวลาก็มา กินพละตอน กินพละคำ น่ะ น่ะ ยามขอมือแน่บันขอมือแน่ขอมือก่อนเหี่ยวเหี่ยวขอมือก่อน ยกมือได้ดีขอมือเร็วๆ ไป โอ้ย หมา
โอ้ โอ้ยกับหมานั่นล่ะแม่ต้อย
เอาหรอเขาหยอกไปหยอกมาเนี่ยเมาแบบว่าพ่อใจเลยเหรอ อ๋อ ล่ะ มื้อนี้บ่ได้ต้มไก่ให้เพิ่นค่ะมื้อนี้ บ่ได้ต้มไก่ให้พอดีไปตลาดแล้วก็เลยซื้อหมูย่อมา ให้กินหมูย่อแทนไก่ค่ะทีนี้ ลูกชายล่ะ แม่ใหญ่ต้อย แม่ใหญ่ต้อย เย้ บ่ยากบ่ยากเอา
อืม
บ่ยากปานหมา อะไรเนี่ย
สวบคนซะเนาะคือนั่นให้กูกินของกูค่ะ สวบมือซะเนาะ
บ่ยากปานหมา เอา พ่อละเด้อวันเด้อพ่อละเด้ออิ่มแล้ววันนี้ นะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว ยกมือขอมือแน่บันขอมือแน่เหี่ยวเหี่ยวขอมือแน่ ขอมือขอมือแน่ขอมือแน่หลาเร็วขอมือ น่ะกินกินอิ่มแล้วเสือปานมากินอิ่มแล้วเสือปานขอมือแน่ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะกับอันน้องหิวน้องเต้ โอ๊ย อุบัติเหตุ หัวจะหลอกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขี่ซาเล้งมาพาซาเล้งตำเสา อะไร เป็นจังไง
สิ่งไร
นี่ ได้ภาพเด็ดวะวันนี้
ทางเขาตังบักกว้าง
เดี๋ยวไปตำเจ้ายันบอดบอดหักเงินเด้อวันนี้
แกจะเอามาคืนไหม
โยนอยู่กับขี่รถมาตำเสาเฮียนเล่นเว้ย
ปิ้งเอานะจ๊ะ ปิ้งเอา
รวมด้วยช่วยกันค่ะ อันนี้ก็จะไปแบบว่าน้ำเมดสาวจอยเพิ่นก็สิไปเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนแก๊สค่ะแก๊สก็เมด
แกให้ไหม
สิได้ไปเปลี่ยน ฮะ แก๊สหมด หมดอันนั้นบ่อยู่บ่ใครสิไปย่อ ใครสิไปย่อ
โอ้ยพญาส้มมีหันหัวแล้วเนาะ
บ่น้ำแหม
ให้
เอาน้ำแหมน้ำแหม
เขาเห็นอันไฟอยู่ในยาวเบิ่ง
คือ เอิ้นนายขาวนายขาวบ่ได้ บ่
ไปย่างไปเบิ่ง
มื้อนี้กับพ่อกันกับแม่เตี้ยคือเก่าเนาะค่ะแม่เตี้ยเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้แม่เตี้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ แกงจืด
ตะเช้าเท่าค่ำค่ะพี่น้อง พากันอยู่ในครัวหมดมื้อหมดเว้น
แกงจืดจ้า แกงจืด
อันนี้เงิน เอาอันนับเอาเอา เอาไปซื้อเปลี่ยนแก๊สโอ้เปลี่ยนน้ำนำ
จะบาทเจ็ดบาทก็สี่ร้อย
พอ เจ็ดสี่ร้อย
เออท่อนสิบบาทสี่ร้อย ร้อยเก้าสิบ
ไปหาลอย
เมดมื้อเมดเว้นค่ะพี่น้องบ่มีเวลาฮอดถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เป็นมื้อยากอีกมื้อหนึงเนาะค่ะ
เสร็จแล้ว
ก็เลยอั่นบ่ได้ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ก็
ใครได้ซื้อมาไหม
<coughs> ฮะ
ใครซื้อมา
พริกไทย
ใคร
เออ บ่แม่นสิลืมซ้ำซะบ่นี่เด้ยังเหลืออยู่พอได้ใส่อยู่
อ๋อมันใส่ข้าวต้มรอบเด้็ก
หลายเติบอยู่ โอ โอ้โอ้เดี๋ยวจังไปซื้อเอาใหม่บ่แม่นสิลืมซ้ำซะบ่คือ
ใส่ข้าวต้มรอบเด็กจ้า
อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มจืดเนาะค่ะต้มจืดเป็นเมนูสำหรับ ของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ต้มจืด แล้วก็หม้อนี่จะเป็นต้มไก่ค่ะ ต้มไก่บ้านค่ะ
ไก่ต้มน้ำปลาต้ม
อ้น บ่แม่นบ่แม่นต้มไก่ ต้มไก่ต้มส้มนะ ต้มส้มมะขาม ต้มส้มมะขาม ตัวนี้จังเป็นไก่ต้มน้ำปลาค่ะ เมนูไก่ โอ้ แนมบ่เห็นตอนมันตอนมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ มื้อนี้เรามีหลายเมนู มีต้มไก่ ต้มไก่ใส่บักขาม
เปลี่ยนใหม่ซะไก่ลี่น้ำ
ไก่ลีน้ำ แม่เตี้ยว่า
ไก่ลี่ในน้ำ
ตอนนี้แนวกินเฮาก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่างตู
หมอบักใหญ่ครับสวัสดีครับ หมอบักใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ อันนี้จะเป็นไอ้แกงจืดเนาะค่ะ แกงจืด อันนี้ก็จะเป็นผัดเส้น ผัดเส้นค่ะ มีหลายเมนูค่ะ เหมือนอาหารแลงเฮา อันนี้เป็นอย่างน้อนี่เนาะ จ้า ต้มไก่ค่ะ ต้มไก่ ต้มไก่ มีหลายอย่างที่เฮ็ดเพิ่มเติมก็คือ อันนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาเนาะค่ะ เฮ็ดเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็น ผัดกะเพราไก่จ้า ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราไก่ แล้วก็อันนี้ผัดคะน้าหมูกรอบ หกอย่างค่ะ อาหารแลงเฮามื้อนี้หกอย่าง ก็จะเหลือ ก็จะเหลือที่ว่า มื้อแลงมาเฮาก็จะต้มข้าวอีกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะต้มข้าวอีกค่ะ บริเวณบ้านเฮาค่ะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำซะกันนะคะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ